ลมเพล อ่า โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลลมพัด ลมเพลลม จะบอกให้เด็กนั่งเป็น เด็กๆจ๋า เด็กๆจู เด็กๆจี Are you ready? Are you ready? Are you finished? Are you finished? เอามือวางบนตัก เอามือวางบนไหล่ เอามือวางบนหัว อัสสลามุอะลัยกุม หัวหน้าห้องค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
อ่าคุณครูก็ I'm
Fine.
fine นักเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ อ่าชั้นอนุบาล
สาม
คุณครูประจำชั้นชื่อว่า ชื่อเต็มชื่อว่า อ่าผอโรงเรียนชื่อว่า อีกครั้งหนึ่งลูกพร้อมๆกันผอโรงเรียนชื่อว่า มุสตาฟาเซ Good morning สวัสดีตอน Good afternoon สวัสดีตอน ตอนเย็นหรือตอนบ่าย Teacher แปลว่า Student แปลว่า I แปลว่า You แปลว่า Sit down แปลว่า Stand up แปลว่า ลุกขึ้นใช่ไหมคะ Girl ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิง Boy ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้ชาย Come here. Quickly. Run. Run. Hello, teacher.
สวัสดีค่ะคุณครู
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ ใช่ไหมคะ Sorry.
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ Goodbye.
ลาก่อนนะ
อ่า Goodbye, teacher.
ลาก่อนนะคุณครู
Goodbye, my friend.
ลาก่อนนะเพื่อนเพื่อน
อ่า My friend แปลว่า
เพื่อน
เพื่อนของใครคะ
ของฉัน
เพื่อนของ
ฉัน
เยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองดังๆ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกสักที ตบแบบนี้อีกหนึ่งรอบ หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกสักที หัวเราะแบบนี้อีกหนึ่งรอบ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุข หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะกัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะกัน อ่าช่วยคุณครูร้องเลยค่ะ เยี่ยมมาก หัวเราะกัน เรากำลังสบายจงเสียงฮุเร่ เรากำลังสบายจงเสียงฮุเร่ เรากำลังมีสุขตบมือไม่ได้จงเสียงจะโมจะวิ่งอะไรกันเราจงเสียงฮุเร่ เอามือแตะหัว เอามือแตะไหล่ค่ะ อาจับเอว เอามือแตะหัว
เอามือแตะไหล่
แตะไหล่ จับ
เอว
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะ เอามือแตะหัวเลย กิจ
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมทำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี
เอาอีกครั้งหนึ่ง
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุ
สนุกสนาน
กิจกรรมนำใจให้เบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี
อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบ
ไหล่
อ้าว
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
คุณครูอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
คุณครูอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ อ่า เรื่องสี
เลือสี
ใครรู้จักสีอะไรบ้างคะ
สีแดง
สีแดง สีอะไรอีก
สีชมพู
สีชมพู
สีเหลือง
สีเหลือง
สีส้ม
สีส้ม
สีฟ้า
สีฟ้า
สีม่วง
สีม่วง
สีดำ
สีดำ
สีขาว
อ่า black คือสีดำ สีขาว
ไว
อ่า สีส้ม สีฟ้าใช่ไหมคะอ่ะตบมือให้ตัวเองดัง
สีเขียว
ๆอ่ะแล้วเรายังจำท่าที่คุณครูสอนได้ไหมเอ่ย ท่าแทนประจำสีใช่ไหมคะ Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า เริ่มเลย สีอะไรนะ
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ
Red.
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
Red.
ต่อไปสีอะไรนะ
Yellow.
อ่า yellow ภาษาไทยว่าไงคะ
สีเหลือง
สี
เหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษ yel
Yellow.
Yel
Yellow.
ต่อไปสีอะไรคะ
สีชมพู
สีชม
พู
ไม่ใช่สีอะไรลูก
สีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Pink.
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
Pink.
อีกครั้งหนึ่ง
Pink.
ต่อไป สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย เอาดังอีก ดังอีก อ่ะต่อไป
สี orange.
อ่า orange สีอะไรคะ
สีส้ม
Orange
สีส้ม
อ่าเยี่ยมมาก ต่อไปสีอะไรคะ สีฟ้า ภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก Blue อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เก่งมาก ต่อไปสีอะไรคะ
Purple.
อ่า purple สีอะไรลูกภาษาไทย
สีม่วง
สีม่วงอ่ะพูดตาม สีม่วง purple
สีม่วง purple.
สีม่วง purple
สีม่วง purple.
อ่ะอะไรทำตามคุณครูลูก สีม่วง purple
สีม่วง purple.
อ่าต่อไป
สีดำ black.
อ่าสีดำ black
สีดำ black.
สีดำ black
สีดำ black.
สุดท้าย
สีขาว
อ่าสีขาวภาษาอังกฤษว่าไงคะ White
White.
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าชุดพละเราใส่วันนี้สีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมคะ คนที่ใส่ชุดนักเรียนชุดนักเรียนสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว ผมเราผมเราสีอะไรลูก
สีดำ
สีดำใช่ไหมคะอ่ามีอะไรอีกนะ
ยัง
มีอะไรอีกนะ กระดานอ้าวฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรคะ
สีชมพู
กระดานข้างหลังข้างหลังเราสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเยี่ยมมากอ่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูและให้เด็กๆตอบเอ๊ะมีสีอะไรบ้างนะ
สีแดง
อ่ะแต่เด็กๆต้องเงียบให้คุณครูก่อน แล้วก็นั่งตัวตรงๆให้เรียบร้อย ชาดา
สีดำ
อีกครั้งหนึ่ง
สีดำ
ภาษาอังกฤษว่าไงคะ อีกครั้งหนึ่ง ดำ black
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 เยี่ยมมาก ต่อไปสีอะไรนะ
สีม่วง
อะไรนะคะ
Purple.
อ่าภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก
Purple.
อ่า purple
Purple.
Purple
Purple.
เยี่ยมมาก ชาดา สีอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง Red ใช่ไหมลูกภาษาอังกฤษ อ่า ต่อไป ชาดา สีอะไรนะคะ สีฟ้า ภาษาอังกฤษว่ายังไงลูก อ๋อ ออกเสียงดังๆ แข่งกับคุณครูเลย Blue Blue เยี่ยมมาก ต่อไป
Yellow.
สีอะไรคะ
Yellow.
Yellow สีอะไรคะ ภาษาไทยว่ายังไงลูก
สีเหลือง
ผู้ชายสีอะไรคะ อ่า สีเหลือง
สีเหลือง
เก่งมาก
สีส้ม
สีอะไรลูก
สีส้ม
ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Orange.
Orange
Orange.
Orange
Orange.
เยี่ยมมาก เดี๋ยวคุณครู จะให้ตัวแทนออกมา จับว่าตัวเองได้สีอะไรนะคะ แล้วให้บอกคุณครูเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เยี่ยมมาก Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
คนแรกเอาใครดีนะ เอาคนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดในห้อง อาฮานานเชิญค่ะ เชิญค่ะ อ่าคุณครูไม่ให้ฮานานเห็นให้ฮานานสุ่มจับ อ่าสีอะไรคะฮานานอาหารทางนี้ลูก อ่าบอกกับเพื่อนๆสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย อ่าพูดตามฮานาน สีเขียว green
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 ถูกไหมคะ
ถูก
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ตบมือให้ฮานานดังๆปานีกอเด อ่า สีอะไรคะ อ่ะหันไปให้เพื่อนดู สีอะไรคะ สีชมพูภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ อีกครั้งหนึ่ง อ่ะตบมือให้เพื่อนดังๆ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกัน ใครอยากเล่นตบมือดังๆ ริมเลือกเลยค่ะเอาสีไหน อ่า ริมเลือกสีอะไรคะ สีอะไรคะ Are you ready? Are you ready? เอาเริ่มจับคู่ได้เลยค่ะ ไปเลยอารฟัต
ชื่ออะไรลูก อ่าเราฟัดเดินมาดูของตัวเองเลยค่ะ เดินมาดูของตัวเองลูก อ่า สีแรกคือสีอะไรไหน ไหนสีแดงชี้ให้คุณครู อ่า ภาษาอังกฤษว่าไงคะ ภาษาอังกฤษว่าไงลูกสีแดง red อ่ะต่อไปสีอะไรคะ นี่ต่อไปสีอะไรลูก สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ yellow อ่า นี่ต่อไปสีอะไรคะ ชมพูภาษาอังกฤษว่าไงลูกชมพู เก่งมาก ต่อไปสี ฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ blue เยี่ยม อ่า ต่อไปสีอะไรคะ อ่า สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงคะ เยี่ยมมาก สีสุดท้ายสีอะไรลูก สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ green ตบมือให้อาราฟัตดังๆเลยค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ กลับไปนั่งที่ได้เลย สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงลูก เยี่ยมมาก ต่อไป สีอะไรคะ ต่อไป สีอะไรลูก สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงลูก yellow เก่งมากเลยค่ะ อ่า สีต่อไป สีอะไรคะ สีชมพูภาษาอังกฤษว่าไงคะชมพู pink เก่งมากเลย เยี่ยม อ่า ลูกเลือกสีแดงก่อน สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงคะ เยี่ยม อ่ะ สีต่อไป สีอะไรคะ สีชมพูภาษาอังกฤษว่าไงคะ pink เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่ะ สีต่อไป สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ เก่งมาก สีต่อไป สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงลูก blue เยี่ยมมาก อ่ะ ต่อไป สีอะไรคะ สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงคะ orange อ่ะ สุดท้าย สีอะไรคะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ green ตบมือให้ฮานานดังๆเลยค่ะ